เดี๋ยวพี่ๆจะเดินแจก
เรามาเจอ ใช่เดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงสุดท้าย
โอเค งั้นเรามาพบกับโชว์ของพี่ก้ากันดีกว่า เย้ ขอน้อง
โอ้โห สุดยอดไปเลยครับขันแก้วกับนพเก้าเก่ง
ไหมเด็กๆ แม้เจ้าอสูรจะเก่งสักแค่ไหน แต่ก็แพ้พลังความดี และความสามัคคีของเรา
ใช่ครับ เหมือนกับขันแก้วที่รู้จักใช้ประโยชน์จากของที่มี และนพเก้าก็ใช้ความสว่างไสวของตัวเอง
เอาล่ะ เอาล่ะ ก่อนจะจากกัน ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นคนดี เหมือนกับขันแก้วนพเก้านะจ๊ะ
เอาล่ะ เรามาสนุกกันต่อ มาเต้นส่งท้ายกันเถอะพวกเรา ลุย จ้ามาจ้าจ้ามาจ้าจ้ามาจ้าจ้า จ้ามาจ้าจ้ามาจ้าจ้ามาจ้าจ้า ถ้าคุณอยากจะดัง เชิญมาฟังทางนี้มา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  เพื่อนของเราที่มาที่